ซีรีส์คำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับ รับเงินบำเหน็จชราภาพ 136,792 บาท 12 สตางค์นะครับ ชัวร์มาบอกต่อแล้วก็มาบอกวิธีการคำนวณด้วยนะว่าคุณจะได้รับเงินนี้นะครับ อย่างไรมันมีที่มาแบบไหนนะครับ เป็นแบบไหน แล้วใครอยากให้คำนวณให้นะครับ ก็แจ้งมาเลยนะ แจ้งข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราสามารถรู้ได้ว่าเงิน ที่เราส่งประกันสังคมนะครับไปเนี่ยนะครับ มันมีเท่าไหร่นะครับ ส่งสะสมไปเท่าไหร่แล้วนะครับ สามารถเข้าไปได้ที่ www.sso.go.th นะครับ เข้าไปที่ข้อมูลทั่วไปการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 33 ต้องใส่ username password ของคุณก่อนนะ เพื่อเข้าไปดูข้อมูลของคุณเองนะครับ ในหน้าการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 33/39 มันจะมีข้อมูลนะครับ 5 คอลัมน์หลัก คอลัมน์แรกนะครับ ปีที่ชำระรายปีนะครับ แต่ละปี คอลัมน์ที่ 2 จะ จำนวนเงินสมทบของผู้ประกันตนคือของเราเองที่ถูกหักนะครับ และสมทบเข้าไปในกองทุน คอลัมน์ที่ 3 จะเป็นเงินสมทบของนายจ้าง คือประกันสังคมเนี่ยเวลาหักของเราแล้วเนี่ยนะครับเขาจะหักนายจ้างสมทบเข้าไปด้วยนะ มันไม่ใช่แบบหักของเราอย่างเดียวนะครับ เพราะนั้นเราจะมีเงินสมทบของตัวเราเองและเงินสมทบนายจ้างนะครับ ส่วนคอลัมน์ที่ 4 จะเป็นเงินสมทบของภาครัฐ ซึ่งภาครัฐเนี่ยจะสมทบก็ต่อเมื่อมีเหตุการณ์อย่างเช่นการ เหตุการณ์โควิดอะไรเงี้ยนะครับ เหตุที่ เศรษฐกิจชะลอตัวจนทำให้นะครับภาครัฐต้องเข้ามาช่วยเหลือในการลดเงินสมทบของนายจ้างและรัฐก็จะสมทบ เพิ่มเข้าไปเองนะครับ ส่วนคอลัมน์สุดท้ายจะเป็นคอลัมน์ยอดเงินรวมรายปีทั้งหมดนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละพอเราเอาข้อมูลนั้นมาใส่ตาราง Excel มันจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็ ยอดสุดท้ายเนี่ยแหละ เราจะนำมันไปคำนวณนะครับ หาเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ ว่าเราได้รับเท่าไหร่ เราต้องทราบก่อนว่าเงินผลประโยชน์ของเราที่เราดูใน เว็บไซต์ของ sso.go.th เนี่ยนะครับ มันคือเงินที่ยังไม่ คำนวณอัตราผลประโยชน์ตอบแทนนะครับ ซึ่ง คุณจะได้อัตราผลประโยชน์ตอบแทนจากการที่ทางประกันสังคมนะครับนำเงินเหล่านั้นแหละไปลงทุน ซึ่งอัตราผลประโยชน์ตอบแทนแต่ละปีจะไม่เท่ากันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งผมแจกแจงในตารางนี้แล้วว่าแต่ละปีอัตราผลตอบแทนเท่าไหร่ ซึ่งตัวเลขนี้ผมเอามาจากประกาศสำนักงานประกันสังคมที่มีการประกาศการอัตราผลประโยชน์ตอบแทนเงินบำเหน็จชราภาพในแต่ละปีนะครับ ซึ่งมีการประกาศออกมาอย่างปี 42 นะครับ ประกาศจ่ายอัตราร้อยละ 2.4 นะครับ ต่อปี ปี 43 อัตรา 3.7 ต่อปี เพราะฉะนั้นตัวเลขของอัตรานี้ไม่ได้มั่วขึ้นมาเองนะครับ เอามาจากเว็บไซต์ของประกันสังคมนั่นเอง เรารู้ทั้งหมดแล้วเราไปคำนวณกันเลยดีกว่า วิธีการคำนวณนะครับ อย่างเช่น อันนี้ผมเอาคอลัมน์ที่5นะครับเอามาใส่ ในตรงนี้นะคอลัมน์ที่5มาใส่ตรงนี้เพื่อคำนวณโดยคอลัมน์ที่3จะเป็นการสะสมนะครับ ไปเรื่อยๆนะวิธีการคำนวณเป็นอย่างนี้นะครับค่อยๆตามกันไปนะ ปี 2554นะครับเงินสมทบของคุณเนี่ย 9,600 บาทนะครับ เงินสมอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 4.08% ต่อปีนะครับผลประโยชน์ตอบแทนนะครับที่ได้รับคือ391บาท68สตางค์ ปี 55 เงินสมทบสะสมนะครับ เงินสมทบอยู่ที่ 9,600 บาทเงินสะสม 19,200 บาทอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 4.15% ต่อปี ผลประโยชน์ตอบแทน796บาท80สตางค์ ปี 56 เงินสมทบ 9,600 บาทสะสม 28,800 บาทอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 4.27% นะครับผลประโยชน์ตอบแทนที่ได้รับ 1,229 บาท76สตางค์ ปี 57 นะครับเงินสมทบ 8,000 บาทสะสม 36,800 บาทนะครับอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 3.66% ผลประโยชน์ตอบแทนนะครับที่ได้รับคือ 1,346 บาท88สตางค์ ปี 58 นะครับเงินสมทบ 10,000 บาทสะสม 46,800 บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 3.21% ผลประโยชน์ตอบแทนที่ได้รับ 1,502 บาท28 สตางค์ ปี 59 นะครับเงินสมทบ 1,800 บาทสะสม 57,600 บาทอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 3.65% ผลประโยชน์ตอบแทน 2,102 บาท40 สตางค์ ปี 60 เงินสมทบ 8,000 บาทสะสม 65,600 บาทอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 3.61% ผลประโยชน์ตอบแทน 2,368 บาท16 สตางค์ ปี 61 เงินสมทบ 9,600 บาท สะสม 75,200 บาทอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 3.16% ผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 2,376 บาท32 สตางค์ ปี 62 นะครับเงินสมทบ 10,000 บาท สะสม 85,200 บาทอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 4.25% ผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 3,621 บาท ปี 63 เงินสมทบ 9,600 บาทสะสม 94,800 บาทอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 2.75% ผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 2,607 บาท ปี 64 เงินสมทบ 1,800 บาทสะสม 105,600 บาทอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 3.83% ผลประโยชน์ตอบแทน 2,988 บาท 48 สตางค์ ปี 65 เงินสมทบนะครับ 6,000 บาท สะสม 111,600 บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 3.46% นะครับ ผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 3,861 บาท 36 สตางค์ รวมอัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 25,192 บาท 12 สตางค์ เงินสะสมนะครับที่สมทบไว้นะครับของเราของนายจ้างนะครับสมทบเอาไว้คือ 111,600 บาทนะครับ ผลประโยชน์ตอบแทนนะครับที่ได้รับนะจาก การคำนวณนะครับ 25,192 บาท 12 สตางค์นะครับรวมบำเหน็จที่คุณจะได้รับนะครับรวมผลประโยชน์ตอบแทนแล้วนะคือ 136,792 บาท 12 สตางค์นั่นเองจะเห็นว่าการคำนวณนี้นะครับถ้าคุณแจกแจงเป็น ตารางเนี่ยมันจะไม่ยากนะครับและถ้าใครอยากให้ผมคำนวณให้นะครับสามารถเข้าไปที่ www นะครับ sso.go.th นะครับเข้าไปดูข้อมูลนะแล้วก็เอาข้อมูลนั้นแหละมาบอกผมนะ ซึ่งผมเองเนี่ย ไม่รู้อยู่แล้วล่ะข้อมูลของคุณเป็นอย่างไรแล้วไอ้ข้อมูลนั้นอ่ะมัน คือเอาง่ายว่าเราอ่ะไม่รู้จักกัน ข้อมูลนั้นอ่ะมันไม่ได้สลักสำคัญอะไรขนาดนั้นหรือเป็นความลับอะไรขนาดนั้นคุณก็สามารถที่จะมาแจกแจงนะครับเอาเฉพาะคอลัมน์ที่5นะครับแล้วก็คอลัมน์ที่1กับคอลัมน์ที่5นะเอาปีพ.ศ.กับ คอลัมน์รวมนะครับเอามาแจกแจงแล้วเดี๋ยวผมคำนวณให้นะครับก็จะรู้ทันทีว่าคุณคาดว่าจะได้บำเหน็จเท่าไหร่ซึ่งบำเหน็จนั้นนะครับจะได้รับก็ต่อเมื่อนะคุณ ส่งเงินสมทบไม่ครบ180เดือนนะครับแล้วก็อายุครบ55ปีนะครับสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนก็ยื่นขอรับบำเหน็จชราภาพได้เลยนะครับบำเหน็จเนี่ยเมื่อครบ55แล้วแล้วยื่นรับนะครับ ถ้ามีเหตุให้ต้องกลับไปทำงานนะครับคุณก็สามารถสะสมบำเหน็จนะครับกลับไปสะสมบำเหน็จได้อีกนะครับโดยของเก่าเนี่ยจะเป็นโมฆะแล้วนะเพราะของเก่าเนี่ยได้ให้คุณไปแล้วไงมันก็เริ่มสะสมของใหม่เรื่อยๆเพราะคุณออกมาอีกคุณก็สามารถขอรับบำเหน็จรอบที่2ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้น คำนวณบำเหน็จเนี่ยไม่ได้ยากอะไรนะครับเกินไปเพราะนั้นลองคำนวณดูนะครับแล้วคุณจะรู้นะและคาดคะเนจากบำเหน็จณตอนนี้ได้นะครับสำหรับใครที่ใกล้เกษียณแล้วนะครับและรู้ว่าเอ้ยเราเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้บำนาญแน่นอนเพราะส่งมาไม่ครบ15ปีส่งมาไม่ครบ180เดือนนะครับคุณก็สามารถที่จะคำนวณบำเหน็จของคุณเองได้นะครับเพื่อ หวัง เพื่อดูว่าคุณจะได้รับเงินก้อนเท่าไหร่คือต้องเข้าใจกันก่อนว่า ตัวบำเหน็จเนี่ยคือประกันสังคมเนี่ยให้มองเป็นอย่างนี้มันเป็นหลักประกันน่ะมันเหมือนประกันชีวิตนะที่ถ้าเราไม่ป่วยไม่เจ็บป่วยไม่ว่างงานอะไรเงี้ยเราไม่ได้ใช้ไอ้พวกนี้ นะครับซึ่งมันก็ดีนะคือบางคนคงไม่ได้อยากว่างงานนะครับอยู่แล้วหรือบางคนคงไม่อยากเจ็บป่วยก็คงไม่อยากจะใช้นะครับแต่เมื่อมีเหตุให้ต้องเจ็บป่วยมีเหตุให้ต้องว่างงานมีเหตุให้ต้องใช้เนี่ยนะครับแล้วเราใช้สิทธิประโยชน์พวกนี้อย่างเต็มที่แล้วไอ้เรื่องของสิทธิประโยชน์บำเหน็จบำนาญเนี่ยมันเป็นของแถมนะจริงๆหลักๆของประกันสังคมมันใช้เป็นการดูแลรักษานะครับในโรงพยาบาลอะไรพวกนี้นะครับส่วนพวกบำเหน็จบำนาญมันเป็นของแถมที่ให้มาตอน นะครับเราเกษียณแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นใครที่หวังว่าจะได้บำนาญเยอะๆหรือบำเหน็จเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องเราต้องมานั่งคิดก่อนนะว่าเราส่งเงินสมทบไปเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับแล้ว มันก็คงจะเหมาะสมกับไอ้ที่เราส่งไปนั่นแหละนะมันคงไม่เกินไปกว่านี้หรอกนะครับก็ฝากกันไว้นะ ก่อนจากกันนะครับเช็คสิทธิ์ได้ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์ประกันสังคม @SSO Thai สแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้นะครับก็สามารถเช็คเงินสมทบชราภาพเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติเปลี่ยนโรงพยาบาลแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆได้นะครับแล้วก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะเนี่ยไอตัว @SSO Thai ของประกันสังคมเนี่ยก็สามารถเข้าไปเช็คได้ด้วยนะครับว่ายอดสะสมของสะสมเนี่ยอย่างของผมเนี่ย 77,895 บาทเนี่ยนะครับยอดสะสมมันเท่าไหร่เราก็ไปดูได้เองเลยนะครับไปดูได้เองเลยแล้วก็เลือกเอาหรือจะเปลี่ยนโรงพยาบาลก็ได้นะครับสะดวกง่ายๆผ่าน @SSO Thai นะครับก่อนจากการฝากกดไลค์ย้ำอีกครั้งหนึ่งฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็คอมเมนต์มาถ้าใครมีคำถามมีการแชร์ประสบการณ์อยากแชร์ประสบการณ์อะไรมาก็แชร์ประสบการณ์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีที่จะมาตอบคำถามทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับฝากกดไลค์ด้วย